ลาตะดะคุลุลญันนะตะฮัตตาตุมินูวะลาตุมินูฮัตตาตะฮับบูเจ้าจะไม่ได้เข้าสวรรค์เป็นอันขาดจนกระทั่งว่าเจ้าจะต้องเป็นผู้ศรัทธาอย่างสมบูรณ์ไม่ใช่แค่เพียงคำพูดเพราะศรัทธานี่ถ้าเราพูดที่เราเชื่อเพียกุรอานกีเลมเราเชื่อได้หมดอ่านเชื่อไหมเชื่อหะดีษเชื่อไหมเชื่อ เตารอดเชื่อไหมเชื่อซาบุตเชื่อไหมเชื่อแต่เนื้อหาข้างในล่ะเนื้อหาด้านในล่ะมันสั่งอะไรเราบ้างอ่ะ อาดัมอะลัยฮิสสลาตุวัสสลามสั่งอยู่บทเดียวว่าลาตักรบะฮาซีชะจาเราะไปพลาดได้อันนั้นหรอกยังต้องไปโตบัตอยู่กี่สิบปีร็อบบานาซอลัมนาถึงเราขี้เหลืองที่เราเบกเขาก็เอาไว้ขี้เหลืองพี่น้องที่รักของอัลลอฮ์ ทีนี้พอล่ามมาที่โลกของอาดัมอะลัยฮิสสลาตุวัสสลามพี่น้องที่รักฮาบิลและกอบิลสร้างเหลืองทันทีเลย ชิงผู้หญิงคนเดียวกันรักคนคนเดียวกัน นำไปสู่การฆาตกรรมครั้งแรกของลูกพี่น้องครับนี่เขาเรียกว่าดุนยา เมื่อดุนยาข่าวมาพี่น้องนับไม่ถูก เมื่อดุนยาข่าวมาพ่อแม่สามีภรรยานับกันไม่รู้เรื่องคุยกันไม่รู้เรื่อง มันเขาว่าลาวอยู่ในขวดไม่มีปัญหาปอกตกในทองเป็นเรื่องทันทีอ่ะ <laughs> พี่น้องที่รักนี่คือกรณีดุนยาง่ายๆฮุบบุดดุนยารอซูกุลลิคอตีอะห์ ความลุ่มหลงในความซีวิไลในความสะดวกในอำนาจทางดุนยาเนี้ยมันจะนำไปสู่เป็นสารตั้งต้นในความชั่วใครมาขวางเรามีเรื่องอ่ะนี่ไงเส้นทางของเราเรารักทางนี้ พี่น้องที่รัก ที่อยู่ที่รถปือถ้ารักตรงนี้ไว้รถตรงนู้นไม่ได้นบีบอกอันนั้นว่าฉันจะอยู่ตรงนั้นสะพาน และนบีก็เลยขอดุอาให้ทุกคนอัลลอฮุมมะซัลลิมซัลลิมโอ้อัลลอฮ์ให้ประชาชาตินี้เนี่ยผ่านไปได้ด้วยเถอะแต่นี่มันขึ้นอยู่กับ บุญญาธิการของเราระหว่างเรากับศาสดามันมีความคันหนึ่งห้ากันอย่างไรเพราะการข่าวสวรรค์อุลามะได้บอกว่าได้สองทางเท่านั้นหนึ่งก็คือด้วยเราะห์มะตุลลอฮ์สองก็คือชุฟาอะตุนนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถ้าไม่เราะห์มัตของอัลลอฮ์ก็โดยการบุญญาธิการของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทีนี้ท่านก็เลยบอกว่าใครก็เลยแต่อยากจะได้ชายชฟาตของฉันก็คือเหมือนได้ยินเสียงอาซานให้เขากล่าวเหมือนที่มุอัซซินกล่าว ทีนี้ถ้าว่าแค่เพียงกล่าว ฟังทางนั้นเลยถ้าคนมามัสยิดแล้วไม่ดีเลยอ่ะอัลฮัมดุลิลละห์ผมมาเมื่อกี้เขาอ่านตะลิมอยู่ อย่างน้อยๆหนึ่งหะดีษเพราะหะดีษที่มีมาเลกาตเฝ้าอยู่พี่น้องกุรอานของอัลลอฮ์ นะสองคนสามคนสี่คนก็ไม่ว่ากันเพราะว่าของดีเนี่ยมันเป็นได้ไม่กี่คนรถเบนซ์นั่งได้สี่คนถ้าสปอร์ตสองคนหรอกกันต้นหนังสปอร์ตกันต้นหนังอยู่สองคนแล้วต้นคิดเราสปอร์ตแต่ถ้ารถบัสอะไรคน ปัจจุบันถ้าเราไปเห็นสนามบอลต้องคนเยอะไม่มีปัญหา แต่ถ้าพอหนังบนสปอร์ตยังอยู่ต้นสองคนทีนี้อย่าไปมัวอะไรหมักต้นหนังอ่านอยู่สองคนถามว่าต้นขี้รถสปอร์ตนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแค่เพียงได้ยินคนอาซานแล้วกล่าวตามหรอกได้ชูฟาตท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วถ้า พี่น้องตามมาเสียงอาซานนั่นล่ะ เดี๋ยวเราจะได้มาว่าท่านไหนว่า แค่เพียงอายุข้างต้นเรียกหอมหอมเลยถ้าได้ข้าวไปหนังกวนอยู่กันเลยไปเป็นเจ้าของสวนเรียนล่ะเลยได้ชิมด้วยล่ะนี่ได้ยินเสียงอาจารย์กล่าวได้ชูฟาตท่านนบีเลยถ้าเราเดินมามัสยิดด้วยมาสถานที่ละหมาดด้วยมันก็ จะได้ สิ่งที่การช่วยเหลือจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้มากกว่านั้น อัลฮัมดุลิลลาห์พี่น้องเนาะเพราะอย่างนั้นนี่คือสิ่งที่จะบอกไว้ในคืนนี้ว่าเมื่อเริ่มต้นที่อาดัม อาจจะรอด ปัญหาฟิตนะห์ไปข่าวอัลลอฮ์บอกในอัลกุรอานอินนามะอัมวาลุกุมวะเอาลาดุกุมฟิตนะห์อัลลอฮ์ให้ดุนยานี่วางมาตราไว้แล้วนะมันเขาว่าทั้งแกนนะโปรดระวังนี่อันตรายนี่วัตถุอันตรายทีนี้วัตถุอันตรายการใช้ต้องระวังอ่ะ